สีชมพู สีโปรดของพระแม่ลักษมี ตามตำนานฮินดู สีชมพูเป็นสัญลักษณ์ของความรัก ความเป็นมิตร และความอ่อนโยน ซึ่งล้วนอยู่ในบุคลิกของพระแม่ลักษมี แต่เมื่อเรามองจากมุมมองด้านจิตวิทยาเรื่องสี เราจะพบว่าสีชมพูสามารถกระตุ้นความรู้สึกสบายใจและสงบสุขได้ ในด้านวิทยาศาสตร์ยังเผยว่าการใช้สีชมพูในชีวิตประจำวันนั้น จะช่วยลดความเครียด เสริมสร้างบรรยากาศที่สงบสุขในบ้าน สร้างสมดุลในจิตใจได้ มีงานวิจัยหลายๆชิ้น ค้นพบว่าการใช้สีชมพูในสถานที่ต่างๆ เช่น ห้องนั่งเล่น สามารถลดความกังวลได้ถึงร้อยละ ห้าสิบ เลยทีเดียว การบูชาพระแม่ลักษมี แนะนำให้นำดอกไม้สีชมพู เช่น ดอกบัวชมพู หรือดอกกุหลาบชมพู ในการถวายพระองค์ โดยผู้ที่บูชามักจะแต่งกายด้วยสีชมพู หรือแดงอมชมพู ศรัทธาไม่ใช่แค่ความเชื่อ แต่คือพลังที่เปลี่ยนชีวิตได้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเทวบันดาล โอม ซานติ ซานติ ซานติ